สวัสดีครับ อยู่กับช่องลุงน้อย channel นะครับ วันนี้ลุงน้อยมา อ่าอยู่ที่นครชัยซอยสองนะครับ วันนี้ ลุงน้อยมาทำอะไรดูนะครับ วันนี้ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาชม Forza สามร้อยห้าสิบนะครับ ทีเดียวนะครับ ทีเดียวเลยนะครับ แต่งมาเลยนะครับ ครับผม ทีเดียวสี่คันนะครับทีเดียวหมดเลยครับสีดำ นี่ครับ สีครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรนะครับ น้องอะไรครับ
ชื่อแป๊ะครับผม
ชื่อแป๊ะนะครับ
ครับ
ครับแป๊ะของน้องคันไหนครับ
อันนี้ครับผม
นี่นะครับ
ครับ
อันนี้สีอะไรครับพี่
อันนี้สีเทาครับผม
สีเทาเนาะ
ครับ
วันนี้แต่งอะไรบ้างมั้งครับ
นี่มีจัดทรงพี่
ตัดทรงใช่ไหม
แล้วก็เปลี่ยนชิว
ชิวเนาะ
แล้วก็ไล่น็อต
นี่ครับ
นะคมครับผม
โอ้โห
ก็มีท่อ
นี่นะครับท่อนะครับ
ก็มีท่อแล้วก็โช้คหลัง
ครับผม
ครับผม
ออกใหม่ได้ไหมครับพี่
ครับผมออกมาได้ที่ตรงนี้
อาทิตย์หนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ยังไม่ได้ป้ายเลยนะครับ
ครับยังไม่ได้ป้าย
นี่ครับ มีท่อนะครับอันนี้ เอ่อยี่ห้ออะไรนะครับพี่
อาคาครับผม
อาคานะครับนี่ครับ เอาโอเคนะครับ สวยมากนะครับ
เอากล้องมาก่อนเลย
โชคนี่โชคอะไรครับพี่
รถแท็กซี่พี่
แท็กซี่นะ นี่ไม่มีซับแทงเนาะ
ครับผมไม่มีครับ
อันนี้แท็กซี่นะครับ
ครับ
นี่ครับโชคปรับระดับได้ไหมครับ
ครับได้พี่
โอ้นี่ครับ สวยมากนะครับ
เอกนาทองครับผม
บอกเอกดาทองนะครับ
ครับผม
สวยๆนะครับ เรียกว่านี้อะไร
ครับพี่
ครับ สวยงามมากเลยครับ
ครับ
นี่ออกมาได้อาทิตย์เดียวนะครับ
ครับผม
ครับผม หน้าของอะไรครับพี่
อยู่หน้าธรรมดาครับผมฟ้าใส
ธรรมดานะ
ไอ้เขียวใสครับผม
เดี๋ยวใสเนาะนี่ปรับได้เนาะ
เขียวใส ปรับได้ครับขึ้นลงไฟฟ้า
ขึ้นลงไฟฟ้านะครับผม
ครับผม
สวยงามมาก
ขาจับไทเท ไอ้ไม่ขาจับ
โอเค
ซี เอ็น ซี
ซี เอ็น ซี นะครับ ครับผม อันนี้ล้อเดิมนะครับล้อทองนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเนาะ
ก็ไม่มีนะพี่หมด
อ่าดิสเบรก
ครับ
อ่า เอ บี เอส หน้านะครับข้างหลังมีไหม
ข้างหลังไม่มีครับ
ข้างหลังไม่มี เอ บี เอส นะ ข้างหลังก็ เอ บี เอส นะครับ
ครับผม
ครับผม สวยงามครับ นี่ครับ ครับผมคันต่อไปนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
เอครับ
น้องเอเนาะ
ครับผม
ครับผม อันนี้ออกมานานได้ยังครับ
เอ่อนานแล้วพี่ สามเดือนสี่เดือนแล้ว
สามสี่เดือนแล้วนะครับ
ครับผม
ของน้องมีแต่งอะไรบ้างครับ
ก็มีจัดทรงเปลี่ยนท่อเปลี่ยนเบาะแล้วก็โช้คหลังครับ
ตรงเปลี่ยนท่อเนาะเปลี่ยนเบาะ โช้คหลังนะครับ
ใช่
อ่าล้อเดิมนะครับ
ล้อเดิมครับนอกนั้นล้อเดิมหมดนอกนั้นเดิมหมดครับ
ล้อเดิมนะครับ นี่ท่ออะไรนะครับ
ท่อ จี ที ครับ จี ที Pro
จี ที นะ จี ที Pro นะครับนี่ สวยงามนะครับ อ่าโอเค
โช้คเป็น บี อาร์ ซี ครับ
บี อาร์ ซี นะครับ
ครับผม
นี่ปรับระดับได้ไหมครับปรับได้เนาะ
ปรับได้ครับปรับปรับแข็งปรับ ปรับการคืนตัวได้พี่ปรับ
ครับ
rebound ได้เดียว
ครับ รีบเอาขึ้นตัวได้เนาะ
ครับผม
สวัสดีครับน้องน็อตนี่นะครับ ครับ อ่าน้องน็อตครับนี่แต่งอะไรเพิ่มครับ
นี่สายระบายไอครับผม
สายระบายเนาะ
ครับ เอช วายบี
โอเค
ครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
มันมีพันพันเก้าครับผม
บอกได้ไหม ครับเก้าเนาะท่อนี้ท่อเดิมใช่ไหมครับ
ครับ ท่อเดิมครับท่อเดิมจากศูนย์เลยครับ
จากศูนย์นะครับนะ
ครับผม
เดี๋ยวต้อง step แรกก่อนเนาะ
ครับ แล้วก็มีน็อตนคมทั้งทั้งคันเลยครับ
เนี่ยครับนอนนคมใช่ไหม
เนี่ยครับ เนี่ยน็อตนคมทั้งคันเลย
สวยเลยเนาะ
ครับผม
เอาดูสวยขึ้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็โช้คละครับ
โช้ค Profender ครับผม
โอเพนเดอร์เนาะ
ครับผม สีแดง
สีแดงแดงดำเนาะ
ครับผม
นี่ปรับได้กี่ระดับครับ
ปรับได้หลายระดับครับเนี่ย
อ๋อ นี่นะครับ
มีสองจุดปรับได้ครับ
สองจุดเนาะ preload แล้วก็
ครับผม
ครับนี่เนาะ rebound อะไรเนาะ
ครับผม
สูงต่ำได้นะครับ สวยมากนะครับเนี่ย บอกราคาได้ไหมครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับผม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับชุดนี้นะครับ
ครับ ครับผม
อ่าคู่นี้ครับผม
ครับ
อ่าโอเคแล้วไปดู หาเบาะครับ
บอกเป็นของโอแซครับผม สีแดง
โอแซดสีแดงนะ
ครับ
อ่ากับโอแซ
สองชั้นครับ
สองชั้นนะครับ
ครับ
สวยมากเลยครับผม ครับผม ไหนดูชิวนี่ชิวเดิมปะครับ
อ่า มาดูชิวซิ่งครับผม
ชิวซิ่งเนาะ
ครับ
เอาชิว
เลื่อนปรับระดับได้ครับผม เหมือนเดิมครับ
นะครับโอเคครับ
ครับผม เรือนไม้ก็ สองร้อยกิโลครับผม
สองร้อยกิโลอันนี้ออกมาได้
ครับ ประมาณเดือนนึงครับ
เดือนหนึ่งเนาะ
ครับสองร้อยกิโล ไม่ค่อยได้ขับครับสายจอด
เอาก็ได้กลับ <laughs> นานๆจะออกทริปเนาะ
สายจอด ครับนานๆจะออกทริป
ถึงจะรวมกลุ่มก็ได้
ใช่ครับ
ผมนี้มีกี่คนแล้วครับ
โอ้ทีนี้มีห้าหกคันแล้วครับ
ห้าคนแล้วนะครับเดี๋ยวมีออกทริปแล้วเนาะ
ครับผม
อันนี้ตัวท็อปเนาะ
ครับตัวท็อปครับตัวชั้นครับ
น้องนอนเนาะ ไอ้ซึงนะครับเปิดเพลงเล่นโทรศัพท์ได้นะครับฟังเพลงไปด้วยนะครับ โอเคครับผม ครับผม นี่นะครับ มีอยู่สอง ตัวท็อปนี่อยู่สองคันนะครับ
ครับผม
โอเคครับผม อ่าขอบคุณน้องๆนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับครับครับ เดี๋ยวชมนะครับเดี๋ยวคันต่อไป
ไป
มีสี่คันเนาะ อ่า ครับมาชมคันสุดท้ายคนที่สี่นะครับสวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบอยครับ
ชื่อบอยนะครับ น้องๆมีแต่งอะไรมั่งครับ
คล้ายๆคันนั้นเลยพี่
ครับ
แต่
อ๋อมี
จะมีโหลดหน้า
ตรวจหน้าเนาะ
ครับผมโหลดหน้านิ้วหนึ่ง
นิ้วหนึ่งเนาะ
ครับ
จัดทรงเนาะ
ครับผม
เอ บี เอส นะครับ
แล้วเปลี่ยนคิวหน้า
แล้วก็ เป็นชิวหน้า
เป็นฟ้าไฮบริด
ไฟฟ้าให้บิด ของเดิมมันเป็นสีอะไรครับ
ของเดิมเป็น smoke ครับ
smoke เนาะอ๋อสี smoke เนาะ
ครับ
นี่จะออกสีฟ้า
ฟ้าฟ้าหน่อย
เงินฟ้าฟ้าหน่อยเนาะ
ครับผม
นะครับ
ก็มีเปลี่ยนเบาะแล้วก็โช้คหลังแค่นั้นเองพี่
เปลี่ยนเบาะเนาะเดี๋ยวพี่ขอดูหน่อย ของเบาะยี่ห้ออะไรครับตัวอะไรครับ
ผม ที่มาโนดครับ
ของพี่มาโนด
มาโนดพระรามสี่ครับ
นี่นะครับ มาโนดดาราฟิล์มสองตอน
สองตอน ปาดสองตอนบาง
ตอนตองนะ
แล้วก็โช้คหลัง
ก็โช้คหลังของ
เลสซิ่งบอยครับอาร์
เรซซิ่งบอยเนาะอันนี้
ซีบี
ปรับได้ไหมครับ
ปรับสามจุดครับ
สามจุดเนาะ
ปรับคอม rebound แล้วก็
ครับ
preload ครับ
ครับนี่คู่เท่าไหร่ครับ
เบิกใหม่มันแปดพันกว่าบาท
แปดพันเนาะ โอเคครับผมสวยเนาะ นี่มาเซตเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับ ไม่มีอะไรมากเลยเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งรับรถมาครับผม
เริ่มเนาะแต่งไปเรื่อยเนาะ
ครับพี่เพิ่งได้รถ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแต่งไปนะครับมีของแต่งเยอะเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับผม
ของแต่งเยอะ ค่อยๆแต่งไปทีละอย่างเนาะ
ครับ ค่อยๆไล่ไปพี่
ครับผมไล่ไป แล้วมีอ่า
โครงการหน้าก็จะมีท่อ
โครงการหน้ามีท่อเนาะ
มีท่อ
อันนี้ท่อเดิมเนาะ
ครับ
อันนี้ท่อเดิมนะครับ
นี่ท่อเดิมเดี๋ยวเปลี่ยนท่อแล้วก็เอากระจก คือเป็นหน้าซิ่งเปลี่ยนหน้าซิ่ง
นี่ครับโครงการเปลี่ยนกระจกเปลี่ยนท่อนะครับ
ครับผม
แล้วก็ เบาะก็โอเคแล้วเนาะ
ครับจะถอดจับหลังออก
อันนี้ตัวตัวท็อปเนาะ
ตัวท็อปพี่
นี่ท็อปตัวนี้ ตัวติงเนาะ
ตัวตัวซิงครับ
ตัวติงเนาะ ฟังเพลงได้
ครับผม
สวยแล้วครับฟอร์ซ่านี่ครับ
ครับ
ขายดีเนาะ
ครับผม
ต้องสั่งจองนานไหมครับ
ผมจองเนาะที่ร้านนี้มันสองเดือนแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนไปร้านนู้นวันเดียวได้เลย
ที่ไหนครับ
เอ่อนัดพบเตาปูนครับ
อ๋อออกที่ไหนครับเนี่ย
ร้านนัดพบสาขาเตาปูนครับ
อ๋อที่ที่ตะปูนเนาะ จะที่นวาไม่ไม่ไม่ได้ใช่ไหมสั่งที่น
นานพี่รอนาน
อ๋อที่นวาก็จะรอนานสองเดือน
ผมรอสองเดือนไม่ได้รถ
เพราะว่ารถเขาขายดี
ครับ
<laughs> ครับผม
รอคิวนาน
รอคิวนานนะครับนี่ครับ
ครับพี่
ฟอร์ซ่าสามร้อยห้าสิบนะครับ สวยนะ
สเต็ปเริ่มต้นพี่
เริ่มต้นนะครับ
ครับ
ไปทีละอย่างนะครับไม่ต้องรีบนะครับแต่งรถ
มันก็ต้องไล่น็อต
ครับอันนี้ไล่น็อตเนาะ
นี่มันยังไม่ไล่พี่เอาไว้เดี๋ยวรอบหน้าเป็นถึงค่อยไล่
ไล่น็อตไล่น็อตแต่โครเมียมเนาะ
ส่วนไล่น็อตเหมือนกัน
ครับอันนี้ยังไม่ไม่ได้ทำน็อต
ครับนี่ยังเป็นเดิม
นี่ครับลำเดิม ตัวใหม่ก็จะ เนี่ยครับไล่น็อตโครเมียมนะครับ แล้วสวยขึ้นนะครับ โอเคนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับน้องๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวพี่ขอ อ่านี่ครับ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ขอบคุณมากนะครับ โอเคครับน้องก็จะ อ่าขยับขยายแล้วนะครับเพราะว่าฝนก็ตกแล้วครับ นี่จ้ะ บรรยากาศนะครับ โอกาสโอกาสหน้าลุงน้อยจะพามาชมใหม่นะครับ ครับ อ่ะ อ่ะขอบคุณมากนะครับน้องน็อต
ครับผม
สวัสดีครับเดี๋ยวโอกาสหน้าลุงน้อยจะมาถ่ายใหม่นะ
ครับ ครับ
อัปเดตนะ
โอกาสหน้าแรงกว่านี้อีก
อ่าเดี๋ยวแรงกว่านี้อีกนะ นี่ครับ โอเคนะครับลุงน้อยวันนี้ตอนนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามมากระโหลกให้ลุงน้อยนะครับ อ่าโอกาสหน้าลุงน้อยจะพามาชมใหม่นะครับ อ่ามีของแต่งเพิ่มลุงน้อยจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดมากระโหลกให้ลุงน้อยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมนี่นะครับ พิกัดนะครับนครชัยซอยสองนะครับ นี่จ้ะ วันนี้อยู่นครชัยซอยสองนะครับฝนก็ลงเม็ดนะครับผม เจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ